เพื่อนๆค่ะ ลองดูชีวิตของคนที่มีเส้นวาสนานะคะ แตกเป็นง่ามแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นวาสนาเป็นง่ามแบบนี้นะคะ ง่ามชนเส้นใจ ง่ามชนมาถึงเส้นใจแบบนี้นะคะ ตามตำราเนี่ยเขาบอกว่า จากสถิติอะค่ะที่เขาเก็บมานะคะ คนที่มีแบบเส้นวาสนาเนี่ยค่ะที่ชน เส้นใจแล้วก็เป็นง่ามแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า มีกินมีใช้ตลอดชีวิต คือ ไม่ถึงกับ รวยหรืออะไรก็ตามอะ แม้ว่าจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนยากลำบากก็ตาม แต่เขาก็จะ ไม่ได้ขัดสน ประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆ ลองดูชีวิตของคนรอบข้างที่มีเส้นวาสนาที่แบบเป็น เส้นค้ำแบบนี้นะคะ อันนี้พิสูจน์จากตัวเองก็คือเป็นคนที่เกิดมาเนี่ย ไม่ได้มีพ่อแม่ support นะคะ ไม่ได้มีพ่อแม่ดูแลตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขัดสนอะไร ก็คือมีชีวิตแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ก็ได้กินได้เที่ยวได้ใช้ชีวิตเหมือนคนรวยคนหนึ่ง นะคะ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่เด็กก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ว่า ใช้ปัญญาในการหาเงินนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ อย่าง ตอนเด็กเนี่ย คนจีนอ่ะเขายังพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่ข้าเจ้าเป็นเด็กเนี่ยข้าเจ้าจะเรียนรู้ภาษาไทยได้ไวค่ะ ข้าเจ้าก็จะต้องเป็นล่ามเนี่ยเขาก็จะให้เงินตามภาษาเด็กๆเนาะให้เงินเนี่ยข้าเจ้าก็จะมีเงิน เขาใช้ให้ไปซื้อของใช้ให้ ทำนู่นทำนี่หรือไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามเรียนให้ได้ระดับต้นๆเพื่อได้สมุดดินสอปากกาได้รางวัลนู่นนั่นนี่ตลอด ก็ support ตัวเองให้ได้มีเงินเรียนแล้วก็ เวลาเรียนเนี่ยเราก็พยายามเรียนให้มันอยู่ระดับต้นๆก็เลยได้ทุนการศึกษาได้อะไรเรียนจนจบมหาลัยแล้วพอเข้ามหาลัยก็มีอาจารย์พยาบาลมารับเป็นลูกบุญธรรมนะคะก็ให้เงินให้ทอง support ก็พากินพาเที่ยว เหมือนคุณหนูคนหนึ่งเนาะเสื้อผ้าก็มีคนซักให้จ้างคนซัก อะไรประมาณนี้ก็ชีวิตก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะก็มีกินมีใช้ เรื่อยๆแบบนี้ ก็ลองดูว่า เป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าสาธุนะคะขอให้มีกินมีใช้ตลอดชีวิตแต่ว่าข้าเจ้าเป็นคนวางแผนนะ ด้วยความที่ว่า มาขายประกันไง AIA เขาก็จะสอนนะคะว่า อย่าไว้ใจรัฐบาลตั้งแต่เป็นตัวแทนใหม่ๆอายุ 20 กว่าๆเนี่ยค่ะข้าเจ้าก็ ออมเงินในรูปแบบของประกันชีวิตตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วลายมือตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่าหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้เพราะว่าใช้เงินเก่งนะคะ ก็ได้เงินมาเนี่ยจะ เอาเข้า ประกันเอาเข้าพอร์ตหุ้นเอาเข้าบิตคอยน์เอาเข้า ในรูปแบบที่เป็นสินทรัพย์ก่อนแล้วก็เหลือเงินแค่เหมือนไม่พอใช้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดนะคะก็เลยทำให้เรามีเงินเก็บมีเงินใช้แล้วก็มีประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะคะช่วยจ่ายเวลาเจ็บป่วยค่ะเราได้เงินเนี่ยเราต้องรู้จักวางแผนนะคะเส้นวาสนาเนี่ยแค่บอกว่าเราจะทำอาชีพอะไรหรือเหมาะกับอาชีพอะไรนะคะ ลายมือค่ะแต่ ทุกคนต้องวางแผนเองอย่างรู้แล้วว่าโอ้ตัวเองเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่เป็นคนใช้เงินมือเติบใช้เงินเปลือง แล้วก็มีโอกาสถูกโกงแล้วก็ทำสัญญาไว้ใจใครไม่ได้ไว้ใจคนรอบข้างไม่ได้นะคะดังนั้นนะคะก็ต้องหาที่ วางทรัพย์ให้เป็นระบบเพื่อที่จะมีเงินกินใช้ไม่ลำบากเพราะว่าชีวิตพึ่งใครไม่ได้นะคะพ่อแม่ก็ไม่มีคนรอบข้างก็ไม่สามารถพึ่งได้ทุกวันนี้ก็มีแต่หมาหมาก็ช่วยดูแค่งูช่วยดูแค่สัตว์มีพิษช่วยเห่าคนแต่ช่วยเหลือการเงิน <laughs> ไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องวางแผนของเราเองค่ะ